ภาคินงานยุ่งมากช่วงนี้ เขามักกลับบ้านดึกดื่นอยู่เสมอ จินดารู้สึกเป็นห่วงเขามาก ไม่อยากให้เขาหักโหมทำงานหนักแบบนี้ วันนี้เธอจึงเตรียมทำซุปไก่เพื่อให้เขาได้ทานบำรุงร่างกาย คุณภาคินเอาเอกสารกองโตกองอยู่บนโต๊ะทำงาน ชายหนุ่มหน้านิ้วคิ้วขมวดกับงานตรงหน้า จินดาเดินถือซุปเข้าไปวางบนโต๊ะ ทานก่อนนะคะ กำลังร้อนๆ ไม่ได้หรอก ผมต้องรีบเตรียมตรวจงานให้เสร็จก่อนจะบ่ายนี้ คุณสุชาติลูกค้าของบริษัทจะเข้ามาดูโปรเจกต์งานใหม่ที่ผมกำลังจะลงทุนร่วมกับเขา คุณดูผอมมากเลยนะคะช่วงนี้ ดูแลตัวเองซะบ้างสิคะ จินเป็นห่วงนะ ทานซะหน่อยเถอะ ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมยุ่ง คุณกลับไปก่อนเถอะ ชายหนุ่มขึ้นเสียงด้วยความไม่พอใจ จินดาชะงักมือที่กำลังจะตักซุปป้อนเขาทันที น้ำตาเอ่อล้นออกมาด้วยความน้อยใจ ภาคินยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป อย่างไม่สนใจเลยว่ามีจินดาอยู่ร่วมห้องกับเขาด้วย ด้วยความน้อยใจ จินดาจึงเดินออกมาจากห้องเงียบๆ 2 เดือนที่ผ่านมานี้ เขาไม่เคยสนใจเธอเลย ในชีวิตเขามีแต่งานและก็งาน จินดาก้มมองดูท้องของตัวเองด้วยความรู้สึกน้อยใจ ตั้งแต่เธอกลับมาอยู่กับเขาที่บ้านพิษณุพงศ์อีกครั้ง เขาก็เอาแต่บ้างานแบบนี้ หลายคืนที่จินดาต้องนอนคนเดียวเพราะภาคินนอนค้างที่บริษัท และอีกอย่างหลายๆครั้งที่เธอต้องไปหาหมอคนเดียวเพราะภาคินติดประชุม จินดาเดินกลับไปที่รถอย่างเงียบๆ นายมิ่งขับรถพาเธอกลับไปส่งบ้าน ตลอดทางเธอไม่พูดไม่จาอะไรเลย นายมิ่งมองนายหญิงผ่านกระจก มองด้านหลังรถแล้วก็ได้แต่สงสาร ท่าทางของจินดาดูหดหู่เศร้าหมองจนเขาสัมผัสได้ ตอนบ่ายนี้ภาคินนั่งประชุมเครียดเกี่ยวกับการขยายกิจการในประเทศจีนจนไม่มีเวลาได้รับประทานอาหารกลางวันเลย หลายวันมานี้เขาเครียดมาก กลัวว่างานจะออกมาไม่ดี จึงทุ่มเททำงานจนไม่มีเวลาได้พักผ่อน จวบจนเกือบ4 ทุ่ม การประชุมก็ยุติลงด้วยความพอใจของคุณสุชาติ ผู้ร่วมลงทุนรายใหญ่ในการขยายกิจการที่ประเทศจีน กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เกือบ5 ทุ่มแล้ว ภาคินเดินเข้าไปที่ห้อง เห็นจินดานอนหลับไปแล้ว ก็ไม่อยากรบกวน เขารู้สึกไม่ค่อยสบาย หนาวหนาวร้อนร้อนๆ อย่างไรก็ไม่รู้ จึงเดินไปอาบน้ำ แล้วก็มานอนข้างๆจินดา รุ่งเช้าจินดาตื่นมาเห็นเขายังนอนหลับอยู่ ก็ค่อยๆลุกขึ้น เพราะไม่อยากรบกวนเวลานอนพักผ่อนของเขา จนเวลาเกือบ10 โมงเช้า จินดาที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องรับแขกหน้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากด้านบน จึงเดินขึ้นไปดู มีอะไรคะ โวยวายเสียงดังเชียว ภาคินเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยท่าทางหัวเสีย พอเห็นจินดาเดินเข้ามา ชายหนุ่มก็โวยวายใส่เธอทันทีที่เธอไม่ยอมปลุกเขา ปล่อยให้เขานอนจนสายป่านนี้ วันนี้เขาต้องรีบเอาตัวอย่างสินค้าไปให้คุณสุชาติดูซะด้วย แล้วนี่ก็ใกล้เวลานัดมากแล้ว ที่นัดหมายก็อยู่ไกล ถ้าเขาไปสายคุณสุชาติอาจจะไม่พอใจได้ ทำไมคุณไม่ปลุกผม คุณรู้ไหมว่าผมเสียหายมากแค่ไหน นี่ถ้าผมไปไม่ทันนัดสำคัญ คุณต้องรับผิดชอบ ภาคินกำลังโมโหจึงพูดออกมาไม่ทันคิด แต่คนฟังเนี่ยสิน้ำตาตกใน จินขอโทษค่ะ จินเห็นว่าเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยปล่อยให้คุณได้พักผ่อน ภาคินรีบเสียจนไม่สนใจที่จะสังเกตสีหน้าและท่าทางของคนที่เธอถูกต่อว่า พอแต่งตัวเสร็จเขาก็รีบผลุนผลันขับรถออกไปจากบ้านทันที จินดายืนน้ำตาร่วงด้วยความเสียใจและน้อยใจ เขาเคยสัญญาว่าจะรักและดูแลเธอให้ดีที่สุด แล้วนี่มันอะไรกัน คำก็งานสองคำก็งาน แล้วเธอกับลูกล่ะ มันไม่สำคัญกับชีวิตของเขาเลยใช่ไหม นี่ถ้าจิตรายังอยู่ เธอคงรู้สึกดีมากกว่านี้ จินดานึกถึงจิตราพี่สาวขึ้นมา แต่ถ้าจะให้เธอไปหาจิตราในตอนนี้ก็คงไม่สะดวก ด้วยท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่อยากเดินทางไกลเพราะกลัวจะกระทบกระเทือนถึงลูกในท้อง ภาคินรีบขับรถนำตัวอย่างสินค้ามาให้คุณสุชาติดูที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง คุณสุชาติโทรเข้ามาบอกเขาว่าอาจจะไปช้าหน่อยเพราะทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จ ภาคินโล่งใจเป็นอย่างมาก เขาเองก็ยังไม่ถึงที่นัดหมายเลยเช่นกัน ถือว่าวันนี้โชคยังเข้าข้างเขาอยู่ หลังจากนำตัวอย่างสินค้าไปเสนอให้ลูกค้าเสร็จแล้ว ภาคินก็กลับเข้ามาที่บริษัท ชายหนุ่มนั่งทำงานอยู่ที่ห้องทำงานของเขา พิมพาแวะมาดูหลานชาย หมู่นี้เธอเห็นภาคินทุ่มเทให้กับงานเป็นอย่างมาก จนอดเป็นห่วงหลานชายคนเดียวคนนี้ไม่ได้ เป็นยังไงบ้างคิน หมู่นี้อาเห็นหลานดูยุ่งๆนะ ครับอา ช่วงนี้กำลังขยายโรงงานที่ประเทศจีนนะครับ ก็เลยยุ่งๆ ปีนี้ผลประกอบการเราต้องดีมากแน่ๆเลยครับอา ดูจากงบการเงินไตรมาสที่แล้วกำไรมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย อาดีใจที่เห็นหลานทำได้นะ หลังจากพิษณุเสียชีวิตไป พิมพาคิดที่จะวางมือกับงานทุกอย่างในบริษัท เธอตัดสินใจให้ภาคินบริหารงานอย่างเต็มตัว ส่วนเธอก็หันไปลงทุนทำธุรกิจผลิตเครื่องสำอางส่งขายทั้งในและต่างประเทศ วันนี้ช่วงเช้า เธอแวะไปที่บ้านตั้งใจจะไปเยี่ยมภาคินและจินดา แต่พอไปถึงก็เจอแต่จินดานั่งทำหน้าเศร้าอยู่ที่หน้าสวนหน้าบ้าน ด้วยความเป็นห่วงจึงเดินเข้าไปถามไถ่อาการหลานสะใภ้ว่าทำไมถึงได้มานั่งทำหน้าเศร้าแบบนี้ ทำไมมานั่งทำหน้าเหมือนคนแบกโลกเอาไว้ทั้งใบแบบนั้นล่ะจินดา จินดาที่กำลังนั่งเหม่อลอยมองท้องฟ้าอยู่สะดุ้งตกใจ เธอรีบหันมายกมือไหว้ พิมพาผู้มีศักดิ์เป็นอาของสามีทันที คุณอามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็สักพักแล้วแหละ เห็นเด็กในบ้านบอกว่าภาคินไม่อยู่ ค่ะ คุณภาคินไปทำงาน สีหน้าเศร้า น้ำตาเริ่มเอ่อจนเกือบล้น จินดาพยายามเก็บกลั้นมันไว้ไม่ให้รินไหล มีอะไรกัน บอกอาได้ไหม ช่วงนี้คุณภาคินงานยุ่งมากนะคะ จินเองก็พยายามจะเข้าใจ แต่บางครั้งมันก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ พิมพาพยักหน้าเข้าใจ มือขาวยกขึ้น ลูบหัวหลานสะใภ้ตรงหน้าด้วยความเอ็นดู ประหนึ่งเป็นลูกหลานแท้ๆ จินดาปล่อยโฮออกมาทันที เธอต้องการคนปลอบใจอยู่แล้ว พอได้เจอก็ต่อมน้ำตาแตกทันที ด้วยความรู้สึกอึดอั้นตันใจ ใจเย็นๆ อาคิดว่าอาเข้าใจทั้งหนูจินและก็ภาคิน ภาคินเองก็แค่อยากทำตามความฝันของพ่อเขาให้เป็นความจริงก็แค่นั้น แต่เขาคงลืมนึกไปว่าเขาก็มีใครอีกคนที่ต้องดูแล เอาล่ะ เดี๋ยวอาจะพูดให้ หนูจินทำใจให้สบายนะ อย่าคิดมากมันจะไม่ดีต่อเด็กในท้อง จินดาร้องไห้โผล่เข้ากอดอาพิมพา พิมพาลูบหลังหญิงสาวเบาๆ เป็นการปลอบใจ และนี่เองจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอมาที่นี่ เพื่อมาเตือนหลานชายตัวดี ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ช่วงสายอาแวะไปหาหลานที่บ้านมา นึกว่าหลานจะอยู่ที่บ้านซะอีก วันอาทิตย์แท้ๆ ทำไมไม่อยู่กับครอบครัวล่ะ พอดีผมมีนัดกับลูกค้านะครับอา พอเสร็จก็เลยมาเคลียร์งานต่อ งานออกมาดีอาก็ดีใจ แต่อย่าลืมนะว่าเรามีครอบครัว อย่าเห็นอะไรสำคัญกว่าคนในครอบครัวสิ อาเตือนเพราะอาหวังดีกับหลานนะ จินดาคงฟ้องอาละสิ ภาคินหัวเราะส่ายหน้า พักนี้จินดาค่อนข้างมีอารมณ์แปรปรวน อะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องไห้ อย่ามองความรู้สึกของผู้หญิงเป็นเรื่องเล่นนะ ครับอา เขาลากเสียงเน้นประโยคคำพูด จนพิมพาหมั่นไส้เดินมาตีต้นแขนหลานชายคนเดียวในน้ำเสียงประชดเธอแบบนั้น เอาล่ะ อากลับก่อนนะ อานัดเพื่อนไว้ เราก็เหมือนกันกลับบ้านได้แล้ว ครับ ผมว่าจะกลับอยู่พอดี ภาคินจึงเดินไปส่งอาสาวขึ้นรถ ส่วนตัวเขาก็เดินกลับขึ้นรถเพื่อกลับบ้านด้วยเหมือนกัน แต่ด้วยความอ่อนเพลียจากการพักผ่อนน้อย ติดต่อกันมาหลายวัน จึงทำให้เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ภาคินขับรถหลับในจนประสบอุบัติเหตุ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น จินดาเดินไปรับโทรศัพท์ ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งข่าวให้กับคนที่บ้านทราบ จินดาตกใจมาก รีบไปที่โรงพยาบาลทันที ภาคินถูกเข็นออกมาจากห้องพักฉุกเฉินไปที่ห้องพักคนไข้แล้ว โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมาก ก็แค่ฟกช้ำเล็กน้อย แต่หมออยากดูอาการให้แน่ใจอีกครั้ง จึงให้เขานอนพักรักษาตัวหนึ่งคืน เพื่อดูอาการอื่นๆที่อาจจะเกิดตามมา คุณคินคะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า จินดารีบไถ่ถามอาการด้วยความเป็นห่วง ภาคินนอนหัวเราะที่เห็นท่าทางร้อนใจของเธอ จินดาหน้าตึงทันทีที่เห็นเขาหัวเราะ มันไม่ตลกนะ อาการแบบนี้แปลว่าไม่เป็นอะไรมาก ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน หญิงสาวสะบัดหน้าหันหลังกลับทันที ด้วยความโมโห ภาคินรีบตะโกนห้าม เดี๋ยว ใครบอกว่าไม่เป็นอะไร ดูสิแผลเต็มตัวเลย โอ๊ยเจ็บจังเลยตรงนี้ ชายหนุ่มแกล้งร้อง แกล้งทำเป็นเจ็บมากมาย จินดาเดินเข้ามาดู แล้วก็เอื้อมมือไปหยิกเขาอย่างแรงที่ต้นแขน โอ๊ย ผมเจ็บนะ หยิกผมทำไม ก็หยิกคนเจ้ามารยาน่ะสิ สมน้ำหน้าแล้วล่ะที่เป็นแบบนี้ ใจร้าย ไม่เป็นห่วงผมเลยเหรอ ไม่รักผมแล้วเหรอ ภาคินออดอ้อนดึงร่างที่มีน้ำมีนวลมากอด รักทำไมขนาดคุณยังไม่รักตัวเองเลย แล้วใครจะไปรักคุณ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ อย่าโกรธผมเลยนะ คืออย่างนี้นะ ผมตั้งใจจะพาคุณไปเที่ยวที่อเมริกา คุณภากรโทรมาขอให้ผมไปช่วยพูดกับรุจิอรให้หน่อยเรื่องเขา ผมก็คิดว่าดี เพราะผมอยากจะพาคุณไปเที่ยวที่นั่นด้วย ก็เลยรีบเคลียร์งาน ผมขอโทษนะ อ้าวนี่คุณภากรไปหาคุณรุจิอรที่อเมริกาเหรอ แล้วเป็นยังไงบ้าง เข้าใจกันหรือยังคะ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกก็ว่าจะไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แต่มันดันติดงานตัวใหม่เข้ามา เลยยังไม่ได้ไป แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่ไม่ได้ไป จินไม่อยากเดินทางเลยช่วงนี้ เอาไว้ลูกคลอดก่อนแล้วเราคอยไปกันนะ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไปคลอดที่นู่นก็ได้ การแพทย์ที่นู่นก็ทันสมัยนะ ผมว่าเราถือโอกาสไปพักผ่อนและคลอดลูกที่นู่นด้วยเลยดีกว่า ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณเห็นว่าดี จินก็ว่าดี น่ารักแบบนี้สิ ผมถึงได้รักจนหัวปักหัวปำ จินดาเบะปากมองค้อนเขาด้วยความหมั่นไส้ ที่อย่างนี้ทำเป็นมาออดอ้อน ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นความสำคัญของเธอเลยสักนิด จินผมขอโทษนะ ที่ผมทุ่มเทกับงานมากไปหน่อย จนลืมดูแลคุณและลูก ค่ะ จินเข้าใจ งานเป็นความฝันของคุณพ่อคุณ ท่านคงดีใจที่ได้รู้ว่าคุณทำมันได้ดีมากแค่ไหน แต่ต่อไปนี้ ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว ภาคินจุมพิตแผ่วเบาที่แก้มนวลใส สุดท้ายเธอก็โกรธเขาไม่ลง จริงๆ ถึงแม้ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ยกโทษให้ง่ายๆ แต่พอมาเจอแบบนี้เข้าก็ใจอ่อนทุกที หลังจากรักษาตัวจนหายดีแล้ว ภาคินก็จะพาจินดาไปหาภากรและรุจิอรที่อเมริกาทันที และเขาตัดสินใจพาจินดามาคลอดลูกที่นี่ด้วย รุจิอรและภากรมายืนคอยต้อนรับการกลับมาของภาคินและจินดา ทั้งสองโบกมือให้สองหนุ่มสาวที่เดินออกมาจากห้องผู้โดยสารพร้อมส่งเสียงเรียก ทางนี้ครับ คุณภาคิน ออนดีใจที่สุดเลยที่ได้เจอคุณคินกับคุณจิน ต้องขอโทษคุณจินด้วยที่ทำให้เข้าใจผิดเรื่องออนกับคิน ออนไม่รู้เลยว่าออนทำให้พวกคุณต้องผิดใจกัน เรื่องมันผ่านมานานแล้วค่ะ จินเองก็ผิดที่คิดมากจนเกินไปไม่ยอมเชื่อใจคุณภาคิน ใช่ครับ คุณจินดาพูดถูกแล้ว เพราะความไม่เชื่อใจกันทำให้เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมากมาย โดยเฉพาะออนทำให้ผมต้องเสียใจ ภากรตั้งใจพูดประชดจนรุจิออนหันไปค้อนเขาด้วยความหมั่นไส้ ยกเว้นไว้กับคนบางคนค่ะ เพราะคนบางคนก็ไม่น่าไว้วางใจมาตั้งแต่แรกแล้ว จินดาหัวเราะ ภาคินรีบห้ามสงครามน้ำลายเล็กๆของครอบครัวเพื่อนรัก ก่อนจะพากันมาพักที่บ้านรุจิออน รุจิออนตอนนี้ตั้งครรภ์ได้8 เดือนแล้ว อีกเพียงแค่เดือนเศษก็จะถึงกำหนดคลอด ส่วนจินดาก็อายุครรภ์น้อยกว่ารุจิออนสักเดือนหนึ่ง ตอนนี้เธอ7 เดือนแล้ว รุจิออนพาจินดาไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลที่เธอฝากไว้อยู่ด้วย จินดาดูสดชื่นขึ้นที่ได้มีเพื่อน สองสาวคุยกันเรื่องลูกอย่างมีความสุข ผมดีใจที่จินดูมีความสุข ที่ผ่านมาผมดูแลเธอไม่ดีสักเท่าไหร่ มัวแต่ห่วงงาน ภาคินยืนยิ้มมองดูสองสาวสนทนากันเรื่องลูกใบหน้ายิ้มแย้ม ภากรที่กำลังนั่งจิบชาร้อนๆอยู่ที่โซฟาตัวยาว มองตามแล้วยิ้มออกมาด้วยเช่นกัน จริงครับ ออนเองก็ไม่มีเพื่อนที่ไหน คุณจินดามาก็ดีเหมือนกัน แล้วนี่คุณทิ้งงานมานานๆแบบนี้ ไม่เป็นห่วงงานบ้างหรอ อาพิมพ์เขามาช่วยดูแลแทนตอนที่ผมไม่อยู่ อาเองก็อยากให้ผมได้พักบ้างเหมือนกัน แล้วคุณล่ะ งานของผมไม่ต้องห่วงหรอกครับ คุณแม่ท่านคอยดูแลอยู่ ท่านไม่ไว้ใจใคร ขนาดผมอยู่ท่านยังไม่เคยปล่อยให้ผมดูแลเองเลย ภากรหัวเราะฮือในลำคอ อาจเพราะเขาเองที่ทำตัวไม่ดีจึงทำให้คุณหญิงทัศนีไม่ไว้ใจ แต่เขาก็ไม่ได้โทษท่านหรอก เขาโทษตัวเองมากกว่า เขาคิดว่าหลังจากที่รุจิออนคลอดลูกและรักษาตัวจนหายดีแล้ว เขาจะกลับไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างจริงจังสักที หลังจากที่ผ่านมา เขาใช้ชีวิตที่เสเพลมามากมายพอแล้ว1 เดือนผ่านไปรุจิออนรู้สึกเจ็บท้อง จึงปลุกเรียกภากรที่นอนอยู่ข้างๆ ให้พาเธอไปที่โรงพยาบาล ภากรดีใจมาก อีกไม่นานทารกน้อยๆ ก็จะออกมาลืมตาดูโลกแล้ว ภาคินและจินดาก็ขอตามมาที่โรงพยาบาลด้วยเช่นกัน ด้วยความตื่นเต้นที่รุจิอรกำลังจะคลอดลูกทำให้จินดาไม่ทันระวังตัวเธอเดินลื่นล้มอย่างแรง ภาคินกับภากรตกใจรีบวิ่งเข้าไปประคองจินดาทันที เลือดไหลออกมาจากหว่างขา จินดาตกใจมาก ภากรรีบวิ่งไปเรียกพยาบาล ที่อยู่แถวนั้นมาให้ดูอาการของจินดาทันที จินดาถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน ไม่นานนักหมอก็ออกมาแจ้งข่าวให้กับภาคิน ซึ่งผู้เป็นสามีของคนไข้ได้ทราบว่า จินดาได้รับความกระทบกระเทือนอย่างมาก จนทำให้ถุงน้ำคร่ำแตก ต้องทำการผ่าตัดคลอดลูกโดยด่วน ภาคินร้อนใจเดินวนไปวนมา หน้าห้องคลอด ส่วนภากรไม่น้อยหน้า เขาก็เดินวนไปวนมาด้วยความตื่นเต้นด้วยเช่นกัน รุจิอรให้กำเนิดทารกชาย ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และในเวลาไล่เลี่ยกัน จินดาก็ให้กำเนิดทารกหญิงออกมา ถึงแม้อายุครรภ์จะแค่8 เดือนกว่า แต่ก็ออกมาสมบูรณ์แข็งแรง ไม่แพ้เด็กที่คลอดตามกำหนดเวลา ภาคินและภากรต่างตื่นเต้นดีใจมาก ที่ได้เห็นทารกน้อยๆ ที่พวกเขาเฝ้ารอคอยมานานหลายเดือน ดูสิ หน้าตาน่าเกลียดน่าชังกันทั้งคู่เลย ภากรตื่นเต้นที่ได้เห็นทารกตัวน้อย รุจิอรยิ้มมอง ดูเขาจะตื่นเต้นมากกว่าเธอซะอีก จินไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกเราได้เกิดวันเดียวกัน นั่นสิ ไม่น่าเชื่อเลย ลูกคุณจินเป็นผู้หญิง ส่วนลูกของผมเป็นผู้ชาย เอาเป็นว่าผมจองไว้ก่อนนะ ทุกคนหัวเราะความคิดของภากร ภาคินมองทารกตัวน้อยแล้วยิ้ม ผมเรียกค่าสินสอดแพงนะ แต่เจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง คุณภากรคงไม่เกี่ยงเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหม เสียงหัวเราะร่วนบ่งบอกถึงความสุขใจ ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเริ่มขึ้น ทารกตัวน้อยเป็นพยานยืนยันความรัก ที่พวกเขาและเธอมีให้กัน อุปสรรคที่ผ่านมาจะเป็นบทเรียนให้พวกเขาก้าวผ่านชีวิตไปได้ ด้วยความระมัดระวังต่อไปในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ พวกเขาก็จะก้าวผ่านมันไปได้ด้วยดี ผมต้องขอขอบคุณคุณมาก ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ ภาคินมองหน้าจินดาภรรยาสาวที่รัก และด้วยความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ขอบคุณจินเรื่องอะไรคะ หญิงสาวทำหน้าแปลกใจ ก็ขอบคุณที่คุณเป็นคนให้ชีวิตใหม่กับผม คุณสอนให้ผมได้รู้จักความรักที่แท้จริง คุณเติมเต็มความรักที่ขาดหายไป ต้องขอบคุณพ่อและอาพิมพา ท่านทั้งสองคงมองออกว่าคุณจะเปลี่ยนคนอย่างผมได้ จินเองก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกัน ที่ไม่รังเกียจผู้หญิงธรรมดาอย่างจิน จุมพิตที่แสนจะนุ่มนวลถ่ายทอดความรู้สึกลงไปให้คนทั้งคู่ได้รับรู้ว่าหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักทำให้พายุร้ายที่เคยอยู่ในใจของภาคินสงบลงได้ ต่อไปนี้พายุร้ายลูกนี้จะกลายเป็นสายลมเบาๆที่จะพัดพาแต่ความเย็นสบายมาสู่ชีวิตคู่ของพวกเขาตราบนี้และตลอดไป